เย้ เอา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  ไปเลยบัดนี้ เด้อ แล่นเลยพี่น้องน้องดับเตอร์ปั๊บปั๊บเมื่อลูกปั๊บปั๊บ สบายดีด้วย จะกูจะเกิดไหมบ้าง อย่าตีกันเด้อ ไปไปไป <laughs> เพิ่นกานะอยู่บ่เพิ่นก็เฮียนหมู่อยู่บ่
เฮียน
เว้าอยู่บ่
กำลังเฮียนมา
สบายดีก่อน นี่แต่อยากแล่น เออสบายดี
บ๊ายบาย
บายบาย เออดี <laughs> ไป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  อย่าแล่นนะลูก อืม จ่ายเงินให้เจ๊ก่อน มื้ออื่นก่อนนะที่จ่ายเงินให้เพิ่น อืม ได้อยู่สี่ห้าสิบ อ้าว เร็วตายตาย อ้าว ไปเมื่อไปไปไป ตกเด้อลูกเด้อ ลงมาไวๆ ลงมา นั่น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  อ๋อยัง อืม บ่เมื่อยบ่ลูก
เชียงควงอ่ะมีแต่ก็ก็ก็แล้วก็น้ำข้นๆแล้วก็กรอกใส่ถุงเลย
มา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 จัดการเลย หมอเจ้ามา พี่น้องเด้น้ำมาตก
โอ้ยอยากให้เจ้ามาเบิ่ง จ้อย มาเบิ่งหม้อ
นะพี่น้อง
มาเบิ่งดูหม้อค่ะย่อชุบก็ได้เลย
น้ำเฟอพี่น้องเอ้ย
เห็นละ
น้ำเฟอกินอืม
มันไปปลาที่ลุงมือจะหน่อยคนทำไปเบิ่ง หม้ออุบไรน้ำมันเด้ ย่อขึ้นเลย พวกมันอยู่ใน นะ
ให้น้ำมันผุดก่อนเนาะ
อืม หมูหรือหมูหรืองัว
กระดูก หมูจ้าหมู อ่ะทักทายสบายดีอีกที่นึงพี่น้องเอ้ย อันนี้สมัยก็เห็ดเฟอนะพี่น้องให้ เป็นไงน้องคุณมากินมาเห็นอยู่เพื่อนนะพี่น้อง อบอุ่นอบอุ่น
ยังไง
ยังไม่อันตรายหลาย อันนั้นแหละตังสูงสุด ยาลดสูง ใส่
มันก็อยู่นะ
เอ้า
เอาเลยโยนคู่เลยมัน
ถั่วงอกลืมละ
นี่เบอร์เอาไปเชียงขวางแล้ววันนี้
เงินหนาวมึงยังเห็นก่อนแล้วมึงเห็นนางงงนำเนอะกูเราเสร็จตำหลัง
เนาะ
เพราะว่าเลขมันสิออกแล้วกู อันนี้มันก็ไอ้หนู
อืม
มือจะมาเอาไปบ้าน
แม่นบ่เลย เชียงขวางแล้ววันไหนจ่อย
เอาทำพวกเขาซื้อนะ
มันมาเพิ่มเชียงขวาง
เออนี่
ไม่ร้ายป่ะ ไอ้จ่อยไหม
ไปไหนเย้
โอ้ยแมงนี่เนาะ ขึ้นมา แมงหางหาง เรือเชียงขวางเสียงเพอเชียงขวางนะ
อะไรใครขาดไป
เฮ้ยบอก ได้ นี่น้องแพนมาเสิร์ฟเลย เรียบร้อยเชียงขวาง อย่าเด้อ เพิ่นนะล้างของงอก
มาเลยโม
มองหลังที่เราเปียกว่ามองยังไงเด้อ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไม่ โบน้องหมด
สมมติกาเฟอร์บะ
อ๋อ คุณไม่ได้หมดมุ่งนะ เราพูดอยู่
ได้เลยปะ
ตัวเองเด้ กินนี่นะพ่อ
กินยัง
กินเขียว เอ๊ะเวลาไอแล้วเนี่ย
อ่ะได้แล้วเอาเลย เออนะ
เอาหน่าไปแล้วบ่วง
นี่บ่ หมดเลย เอาเอา หมดบ่ ไปเอาไปให้ก็ได้ พอกันยี่บ่แพ็คข้าวเปียกนี่เนาะ พออยู่ดอกพออยู่ดอกเห็น
เออเดี๋ยวรถเลย
บ่ได้ล้างเรียบร้อยเลย
มันไม่จ่ายเลย จ่ายแม่ก่อน จ่ายแม่ก่อน
ไม่เฮ็ดได้สะแพทเอาบ่
แม่
เอาหลายบ่แพท กะบ่เป็นเนาะ มาพี่น้อง
นัวแซ่บอร่อยหวานจาง เด้อพี่น้องทุกคน กินเฝอเชียงขวางกันเด้อ
ขาตั้งนะ เพลงก็อึดๆอยู่พี่น้องเอ้ย เขาก็สิไปให้ไปเปลี่ยนแม่มากินก่อนยันเราอยากก่อน
เออ อยู่น้ำคำบอก
อืม นะพี่น้องเรียบร้อยแล้ว มาเด้อ แม่เอาอะไรบ่ เอาอะไรบ่เปิด เอาหน่อยนึง หน่อยนึงเนาะ ฮะ ฮะ ออกสิอันนี้นะ อู้เพลงมาเลย ไม่ได้ซื้อเป๊ปซี่ มาได้ไหมเอ๊ะ
กินมากระเพาะของมด
ซ้ำว่ามากินข้าวแรงข้าวง่ายเนาะ
มา
ก็สิเมื่ออะไรไอ้หนักมันเอิ้นอยู่ว่าว่าเราเลยมา
ฟัง
ฮะ อะไรไอ้หนัก
ตักตักไปแล้ว
อันนี้ แม่นบ่
ถ้าจะเอาเต่าจัง
บ่คนนี้นี่ก่อน
เต่าอีกเลย
เอาไปเช้าลูกชิ้นชั่วโมงเอาบ่ลูก เอาบ่
เอา
แพ้ทอดท้องมั่งเหรอแพ้
แม่แม่โบได้แม่ฝากให้เอาได้
ไปดิลูกไปได้
ทำเลย เด้อ อีอีอีเด้อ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 
เราออกมาแต่แนวนี้
เอาแม่มันจะกลับไปดิ
บ่ลูกไปไป ไปได้ลูกไปได้ แม่จะได้ชั่วโมง
โอ้เมา เมาเลยมา
มุ่งนัวเลย
เป็นด้วย
บ่นัว
โอ้
อะไร แม่บ่บ่จอย
มา
เพราะว่าสิแซ่บอยู่บ่ปากบ่ติง
อยู่ในหัวแล้วเนี่ย อาจะเห็นให้หักเลยอะ
เพิ่นอันนั้น
เอ้ย
เพิ่นเฮ็ดบังฮัด บังฮัดให้แล้วก่อนเพิ่นให้แล้วเพิ่นสองธันวา
ไปเลยแม่มึงขับไปรถ
เฮ็ดบังฮัด บังฮัด กระตุ้นเด้ อันเขียวๆอันนี้
เจ้าไม่เงิน
เอาไก่ เบิดแล้ว
ก็ย่านเขาลืม เอาเดินทาง เข้ามา
ส่ง
ไข่และน้ำไปน้ำ
สมมติบ่กินบ่
บอกเอา
ได้สิไปเบิดพวกกินข้าวแล้วก็มามาคือเลขของเรา ที่เมื่อแล้วไอ้นาบัดเอิ้นก็เลย มันก็เปลี่ยนใจปรับแล้วเลย
เราอยาก
คนโทรเอิ้นมันเปลี่ยนใจเลย
กินรถ
แล้วอยู่หาแล้วเขาเอาไปใช้
นี่รักสีมาแต่บัตรมา
ยำใช้เครื่องแล้ว
มากับเด็กเซล นี่กัน
มาไม่ได้ลูกเราบ่ได้กินข้าว
อืม
มือนี้กินแปดเหือ
สักแผ่น
ไข่ลาย
ฮัลโหล
กับหมักไข่
กินข้าว เออ
ออกมากินโลด กินแต่มุงบ่อิ่มเอาอีกเด้อ
อันกระดูกนั่นกระดูกว่าขายผู้ดีบ่
จากที่เนี่ย เจ็บ แต่เจ็บ มันห่อนเจ็บปะ แซ่บ กินหมาแซ่บหอยแซ่บมันจะปูฮะ
หมา แซ่บ หมากันนั่งกินเด้
บ่ละ
แล้วจะปะ
บ่ละ
ล่างนะ
แม่
เจ็บใบบ่มา
มันสูงไป
แหมจับหัวน่ะ
ไป ไปมาบ่มีรถมา
ไป
มันเอาข้าวไก่ข้าวไก่ข้าวสุวรรณ
เอาขี่รถไม่ได้เลย
เออชื่อเล่นมา
ขี่รถเรื่องขี่รถเด้อ
เออ ให้มันมาหน่อยต้องโต๊ะ
คือแพ้เราไปแบบ
อยู่ได้
เอาขึ้นเลขมาเพราะว่าฮัลโหลเอาเอาหมามาอีกเลย
พันคนหลังรักสอง
แก
เอาหมามา
รักสองสามพัน
กูว่าเอามามามันยามันมันเห่ากูบอกว่ากูว่าอันกูสร้างเงินบักฮักนะแสนบาทถูก บักฮัก อือ แสนบาทแล้วมายืนอยู่ที่ซื่อ
ยืนยืนซื่อๆก็ได้แสนบาท
ค่ะโตบักฮัก
มาพี่น้องแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยฮะ นี่เฟอ กินอิ่มเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยพอ มาเด้อมาเด้อ
วันนี้ทำงานไม่จะต้นอยู่
อ่ะพี่น้องสแลงก็สิขอปิดคลิปแล้วคลิปนี้เพียงน้องสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์รับชมคลิปสแพงโดยที่บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องผิดพลาดประการใดว่ายังบ่ถูกบ่ต้อง
เอ๊ะเอ๊ะเผือกเจ๊ค่ะประมูลประมูล
เฮ็ดหยังบ่จบบ่งามในคลิปนี้ก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องไปแล้ว เจอกันในคลิปหน้าพี่น้อง
บอบอเอาต้องให้นู่นนู่น